ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ อ้าว นอน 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 โอ้ ไม่ยอมนอนอีก เอ้า มื้อนี้เป็นหยัง มื้อนี้คือบ่อยากนอน มงคล ตอนนี้ควาญกำลังจะให้นอนครับผม ดูมงคลน้อยจะนอนอีกไหม ซุมื้อคือนอนเยอะ มื้อนี้คือบ่นอน เป็นหยังมงคล บ่อยากไปอาบน้ำติ เดี๋ยวควาญต้องลองแก้ปลอกขาออกก่อน ดูก่อนครับ พุ้น พุ้น เห็นบ่ มงคลก็นอนแล้วพุ้น โน่น โน่น เห็นไหม พี่ชายใหญ่ก็นอนแล้ว ไปใส่อีกหน่อยเนาะ อ้าว หาวิธีนอนใหม่ครับ ยัง ยังอีก ยังอีก ยังไม่นอนอีก <laughs> เอาละครับ วันนี้งานยุ่งแล้วมงคลน้อย งอแงแล้ว ไม่อยากจะนอนแล้ววันนี้ เอา มานอนก็บ่ต้องนอน เอาวิธีใหม่ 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 โอ้ ต้องอย่างนั้นสิ โอ้ เนาะ กว่าจะนอนได้ เล่นเอาควาญแทบเหนื่อย นอนดี นอนดี เดี๋ยวควาญเขาจะปัดทำความสะอาดให้ก่อนจะอาบน้ำ ว่านอนสอนง่ายอย่างนี้สิ นอนแล้วก็แล้ว ปกติเขาก็จะนอนทุกวันนะครับ เป็นประจำ ก็มีงอแงบ้างเป็นบางวันครับ ตามประสาเด็ก เด็กหนุ่มครับ วัยรุ่นครับผม เอาละ เอาละ โอเค เดี๋ยวไปอาบน้ำได้ วันนี้ไปดูช้างอาบน้ำกันครับ ก่อนจะเข้าทัวร์รอบบ้านอีกเช่นเคยครับผม ช่วงหัวค่ำนะครับ ก็ไปก่อนแล้วครับ พลายน้ำแตงเดินไปก่อนแล้วครับ นำหน้าไปก่อนแล้ว เหลืออีกสามเชือกนะครับ เหลืออีกมงคล แม่ขัน แล้วก็มงคลน้อย ตามมานะครับผม ก็มาแล้วครับ พี่ชัยของเราครับ ชัยมงคลมาแล้ว เดินอย่างไวเลยครับ ก็จะถึงแล้วครับที่อาบน้ำ เป็นสระน้ำขนาดใหญ่ครับ เป็นสระสาธารณะประจำหมู่บ้านนะครับผม นู่นครับ น้ำแตงอยู่นู่น วันนี้ไม่ได้สาดให้ครับ วันนี้ปล่อยลงเล่นเลยครับผม ตามสบายใจเลยวันนี้ครับ อ้าว ขึ้นแล้วบ่น้ำแตง แตงขึ้นไวแท้ แตงอาบน้ำทั่วไปเนี่ย น้ำแตงทำไมขึ้นไวจัง โอ้ หนาวว่าซั่น น้ำแตงมาอาบดนบ่ได้หนาวครับ ลมบ่ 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 โอ้ น้ำแตงอาบเสร็จแล้วก่อนเพื่อนเลย อ้าว บ่ถามหมู่ติ ไปแล้ว อาดลาดเลย นานๆ ทีครับผม จะได้มาเจอน้ำเย็นๆ ใสๆ บ่อใหญ่ๆ ครับ ของชอบเลยนะครับผม ถ้าได้เล่นแบบนี้ทั้งวันยิ่งชอบนะครับ สำหรับพี่ชัย ดำผุดดำว่ายนะครับ สำหรับเจ้าชัย ถ้าอย่างนี้เนี่ยเล่นได้ทั้งวันนี่ครับ ยิ่งดีเลยครับ ช่วงนี้ก็บรรยากาศค่อนข้างจะร้อนแล้วนะครับผม ได้อาศัยน้ำเย็นๆ ก็ โอ้ สุขใจนะครับสำหรับช้าง มาแล้ว มงคลน้อย ใส่ละแม่ขันเด้บัดนี้ แม่ขันบ่มานำติ แม่ขันย่านน้ำ โอ้ย สร้างว่าแต่เนาะบัดนี้ เดี๋ยวก็รู้ว่าจะกลัวไม่กลัวเนาะ อ้าว โดดเลย โชว์ลีลาหน่อย สเต็ปหน่อย วันนี้ควาญสบายนะวันนี้ ไม่ได้สาดน้ำ สบายไปหนึ่งวัน อ้าว มาแล้วแม่ขัน แม่ขันมาแล้ว เอาวิ่ง วิ่ง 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 เร็ว เร็ว เดี๋ยวเขาจะขึ้นกันหมดแล้ว วิ่ง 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 โอ้ อย่างด่วนเลยครับผม เร็ว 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 โอ้โห ลงแบบไม่ได้ยับยั้งชั่งใจเลยครับ ไม่มีท่าทีเลยครับ แหม โอ้ย ดีใจหลายเด้ ได้เล่นน้ำ โอ้ มีเสียง มีเสียงครับผม โอ้ โอ้ย ถูกใจครับ ส่งเสียงเลย กรี๊ดเลยแม่ขัน นานๆ ได้เล่นน้ำครับ มาลุ้นกันว่าแม่ขันจะขึ้นน้ำไหมวันนี้ <laughs> ถ้าได้เล่นเลยไม่อยากจะขึ้นนะแม่ขันเนี่ย ไปแล้วมงคล มีอาการด้วยครับผม ดีใจ
โอ้ ตั้งแต่หน้าแล้งปีกายกำลังได้ลงน้ำเนาะ
เดี๋ยวปล่อยให้เล่นให้แบบอิ่มหนำสำราญใจก่อน ไปแล้วครับ ล้อเพื่อนแล้วชัย
ดึงไปหมดตัวไอ้ได้นี่
ล้อเพื่อนจะให้เพื่อนขึ้นจากน้ำนะ ดูที่ว่าจะล้อจะทำได้สำเร็จไหม
อยู่เลย
ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว ขึ้นแล้ว อ้าว โอเคนะ อิ่มหนำสำราญใจกันแล้ว ช่วงนี้ก็เป็นช่วงจะต้องออกตัวตามเดิมนะครับ เข้าหมู่บ้านอีกตามเช่นเคย ครับผม
โอ้ย ปลาผักเปื่อยเต็มมาเนี่ยบ้าน
<laughs> ได้อะไรขึ้นมาบ้าง เต็มหลังเลย
ได้ฮังกุ้ง
ได้ทั้ง
ได้รังกุ้งมา
ได้รังกุ้งด้วยนะ โอ้ คนมาเต็มหลังเลย ครับ หลังจากอาบน้ำอาบท่าเสร็จกันเรียบร้อย ก็จะออกทัวร์ตามหมู่บ้านอีกเช่นเคยนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะยุติไปเพียงแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ